สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองทำ หมักไตปลาทูนะครับ จะเห็นว่านี่ปลาทูนี่สด ไตสดมากเราเพิ่งแกะมานี่ครับ นี่ ปลาทูสั่งมาจากระนองนะครับปลาทูไทยแท้ๆสดมากมาเมื่อคืนนะครับ มาปุ๊บ ทำปั๊บ ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่นิดเดียวนะครับนี่ สดขนาดไหนดูนะครับ เราก็ควักควักเลยนะควักออกมาเลยปรื๊ดได้ออกมา อันนี้ใส่เกลือไปแล้วนะครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ใส่เกลือไปสองช้อนโต๊ะอันนี้ แค่นี้เลย เราก็คนเกลือให้ทั่วนะครับ ปกติหมักไตปลาก็ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ อันนี้เราคลุกเกลือจนทั่วละไม่ไม่ได้ใส่เยอะมากนะครับเดี๋ยวเค็มทำกินเอง เสร็จปุ๊บนี่เดี๋ยวเราใส่ขวดเมื่อกี้ล้างขวด ขวดเราลวกน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้วสะอาดมาก บรรจุใส่ขวดเสร็จปุ๊บก็ไว้ที่อุณหภูมิห้องปกตินะครับประมาณเดือนหนึ่งก็กินได้เลย อยากให้ดูอีกทีว่าเป็น ไตปลาที่สวยมาก สวยจริงๆครับ นี่โอเคอันนี้ปลาทูนะครับเจ้าของไตเจ้าของไส้ปลาดูสดขนาดไหน อันนี้เดี๋ยวเราก็ทำไปเอาไปนึ่งนะครับนึ่งแล้วกินเลยเมื่อกี้ชิมไปแล้วแหละอร่อยมาก โอเคนะครับนี่แต่คราวหน้าจะทำอะไรให้ชิมเรามาดูกันใหม่ครับ